บทนำ ขอต้อนรับสู่บทความเชิงเล่าเรื่องเกี่ยวกับขีปนาวุธ Spike-LR อาวุธนำวิถีต่อต้านยานเกราะจากประเทศอิสราเอล ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลบทความนี้จะอธิบายต้นกำเนิดโครงสร้างพื้นฐานหลักการทำงานการใช้งานจริง และความหมายเชิงยุทธศาสตร์ของ Spike-LR ด้วยภาษาเข้าใจง่ายเหมาะสำหรับผู้ชมที่อยากรู้เบื้องหลังและบทบาทของขีปนาวุธรุ่นนี้ในยุคสมัยใหม่ ประวัติและการพัฒนา Spike พัฒนาโดยบริษัท Rafael Advanced Defense System ของอิสราเอล ในตระกูล Spike มีหลายรุ่น ตั้งแต่ SPIKESR SPIKE Mister Spike-LR ไปจนถึง Spike-ER ที่ออกแบบตอบโจทย์ ระยะปฏิบัติการและภารกิจที่ต่างกัน Spike-LR Long Range ถูกออกแบบมาเน้น ระยะยิงกลาง ไกลเหมาะสำหรับการทำลายยานเกราะรถถังและเป้าหมายคงที่หรือเคลื่อนที่การพัฒนารวมเอาเทคโนโลยีนำวิถีหลายรูปแบบ เช่น การนำวิถีด้วยกล้องอินฟราเรด การส่งข้อมูลแบบสองทาง และระบบเล็งที่ยืดหยุ่น หลักการทำงาน โดยย่อไม่ใช่คำแนะนำเชิงเทคนิค Spike-LR เป็นขีปนาวุธนำวิถีแบบ ยิงแล้วลืม Fire and Forget ในบางโหมด และมีโหมด ยิงแล้วชี้นำ Fire and Update ในอีกโหมดหนึ่งโดยผู้ควบคุมสามารถส่งภาพหรือแก้ไขเป้าหมายระหว่างการลอยตัวของหัวหน้าขีปนาวุธ ได้หัว missile มัก ใช้เซ็นเซอร์ภาพความร้อน หรือกล้องอิเล็กทรอนิกส์ร่วมกับอัลกอริทึมการล็อกเป้าความสามารถนี้ทำให้ Spike-LR มีความยืดหยุ่นสูงต่อสภาพการรบที่เปลี่ยนแปลง สมรรถนะและคุณสมบัติเด่น ระยะการยิงถูกออกแบบให้ยิงได้ไกลกว่ารุ่นสั้นเหมาะสำหรับการยิงจากระยะปลอดภัยของยานพาหนะหรือหน่วยป้องกันในพื้นดิน ระบบนำวิถีมีทั้งโหมดยิงลืม และโหมดชี้นำทำให้เลือกใช้ตามสถานการณ์ภาคสนาม ความแม่นยำ หัวรบนำวิถีและเซ็นเซอร์ความร้อนช่วยเพิ่มความแม่นยำต่อเป้าหมายยานเกราะ ความยืดหยุ่น สามารถยิงจากแหล่งยิงหลากหลายเช่น รถยนต์ยานเกราะเรือเล็ก หรือแท่นยิงแบบมือถือขึ้นอยู่กับการติดตั้งของผู้ใช้งาน การสื่อสารข้อมูล ระบบสองทางช่วยให้ผู้ยิงรับข้อมูลสถานะจากขีปนาวุธ และแก้ไขเป้าหมายหากจำเป็น การใช้งานจริงและผู้ใช้งาน Spike-LR มีการส่งออกและใช้งานโดยหลายประเทศทั่วโลก ทั้งในการฝึก และการปฏิบัติจริงความนิยมมาจากการที่ระบบมีความยืดหยุ่น และสามารถปรับให้เหมาะกับยุทธวิธีของกองทัพต่างๆ นอกจากนี้การติดตั้งบนแพลตฟอร์มหลายรูปแบบ ช่วยให้หน่วยรบได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ เช่นการยิงจากระยะปลอดภัยเพื่อลดความเสี่ยงต่อพลปืน ข้อดีและข้อจำกัด เชิงวิเคราะห์ ข้อได้เปรียบหลักคือความแม่นยำและความยืดหยุ่น ในการนำวิธีการมีโหมดแก้ไขเป้าหมายระหว่างการบิน เพิ่มประสิทธิภาพ ในสถานการณ์ที่เป้าหมายอาจเปลี่ยนที่หรือมีพลเรือน ในบริเวณใกล้เคียงอย่างไรก็ตามข้อจำกัด รวมถึงราคาและความซับซ้อนของระบบการฝึกปฏิบัติการนอกจากนี้ในสภาพแวดล้อมที่มีการรบกวนสัญญาณหรือการป้องกันอิเล็กทรอนิกส์ขั้นสูง ประสิทธิภาพอาจลดลงได้ ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ การมีขีปนาวุธนำวิถีอย่าง Spike-LR ในคลังอาวุธของกองทัพช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์จากระยะไกล โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการโจมตีทางอากาศหรือปืนใหญ่ขนาดใหญ่ ซึ่งส่งผลต่อการวางแผนการป้องกัน และการจัดสรรกำลังพลฝ่ายที่มีระบบเช่นนี้มักสามารถสร้างพื้นที่ห้ามเข้าทางยุทธศาสตร์แก่ยานพาหนะของฝ่ายตรงข้ามได้ และสร้างความได้เปรียบเชิงจิตวิทยาในการปะทะ ข้อกังวลด้านกฎหมายและจริยธรรม เช่นเดียวกับอาวุธนำวิถีชนิดอื่นๆ การใช้ Spike-LR ต้องคำนึงถึงกฎหมายระหว่างประเทศ และกฎการสู้รบ การแยกแยะระหว่างเป้าหมายทางทหาร และพลเรือนการป้องกันความเสียหายที่ไม่จำ